เขาพี่ก็แนะนำก่อนว่าให้เราคิดในกรอบก่อน ถ้าในกรอบมันเต็มแล้ว มันมีข้อจำกัด หรือมันไม่มีอะไรใหม่แล้วในกรอบค่อยไปคิดนอกกรอบ เพราะยังไงการคิดในกรอบก็ตอบโจทย์กว่าอยู่แล้ว ต่อเมื่อมันมีข้อจำกัดที่ทำให้เราคิดในกรอบไม่ได้ อันนั้นแหละเราถึงค่อยไปคิดนอกกรอบ เพราะฉะนั้นการจะคิดในกรอบ การคิดนอกกรอบไม่ได้มีข้อดีข้อเสีย การคิดในกรอบก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรทั้งสิ้น คำถามเนี่ยพี่คงจะคิดว่าน่าจะถามว่าเวลาเรามีข้อจำกัดเยอะๆเนี่ยเราจะคิดยังไง เราจะทำแผนงานยังไง ให้มันแตกต่าง ให้มันสามารถมีแผนงานออกไปสู้กับคู่แข่งได้ พี่ฝึกอย่างนี้ สมมุติเราได้โจทย์ทางการตลาดมาโจทย์หนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจทย์อะไรที่ตั้งมาก็แล้วแต่ละคุณก็จะมี budget มีคนมีอะไรต่างๆเพียบพร้อมมาด้วยนะครับว่าในการทำแผนงาน น้องก็คิดแผนงานไป ตามวัตถุดิบตามงบประมาณที่เรามีอยู่ เสร็จแล้วได้แผนงานออกมาวางไว้ กลับมาดูที่โจทย์เดิม แล้วตัดงบประมาณที่น้องๆได้เนี่ยออกไปครึ่งหนึ่ง มีคนสิบคนเหลือห้าคน มีเงินร้อยบาทเหลือห้าสิบบาท ดูซิว่าน้องจะคิดแผนงานได้ไหม แผนงานจะต่างจากเดิมไหมอันนี้ข้อจำกัดเริ่มมีนะครับ หลังจากนั้นยากหน่อย โจทย์เดิมนี่แหละ แต่น้องมีเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ budget ที่ตั้งไว้ มีคน สิบ คนเหลือคนคนเดียว มีเงินร้อยบาทเหลือแค่สิบบาท น้องจะทำงานนี้ยังไง ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไง จะเหมือนเดิมไหมอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาตัวเองในการสร้างความคิดในข้อจำกัด ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดแปลกๆใหม่ๆเนี่ยจากประสบการณ์ของพี่มันจะมาได้เมื่อเรามีงบประมาณ มีวัตถุดิบ มีความช่วยเหลือที่จำกัด เมื่อไหร่ที่คุณมีงบประมาณเหลือเฟือ อยากใช้คนกี่คนก็ใช้ได้ อยากจะทำอะไรทำได้หมด ขอได้หมด กรณีเหล่านี้จากประสบการณ์ของพี่ความคิดสร้างสรรค์มักจะไม่ค่อยเกิด เราจะมักจะใช้วิธีการที่เราคุ้นเคยและสะดวกที่สุดในการเอามาทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะฝึกในเรื่องของการมีการคิดนอกกรอบได้ การคิดที่แตกต่างได้ ก็ลองฝึกโดยการใช้งบประมาณที่มีอยู่ให้น้อยลง ให้จำกัดลง ยิ่งทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่มากที่สุดนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ของพี่ลองไปฝึกดูครับ สถานการณ์แบบนี้มันทำให้เรามองเห็นภาพบางอย่างที่เราไม่เคยเห็น คืองานที่เรียกว่า important work กับ busy work ในภาวะปกติมันมองเห็นเหมือนกันแต่มันจัดไม่ค่อยออกแยกไม่ค่อยออก เฮ้ยอันไหนอันด่วนอันไหนเร่ง หรืออันไหนที่มันไม่จำเป็น แต่ว่ามันก็ทำให้เรา busy พอมาถึงจังหวะที่เราต้องถูกกักตัวแบบนี้ เราต้อง work from home แบบนี้มันทำให้เรามีเวลาแยกแยะและเห็นได้ชัดเจนว่าเฮ้ยอันนี้คืองานสำคัญเราต้องทำเราต้องทำให้มันเสร็จเฮ้ยอันนี้งานรอได้มันเป็นงานที่ทำให้เรา busy นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นข้อดีที่เกิดตัวเองแล้วก็ผมคิดว่าเราทำเรื่องนี้ไปมากพอสมควรเรียกว่าเป็นเดือนๆแล้วมันก็กลายเป็นนิสัยติดตัวไปเหมือนกันซึ่งเวลากลับเข้าไปทำงานในภาวะปกติหลังจากสถานการณ์นี้ก็คงจะช่วยให้เราแยกแยะเรื่องของ important work กับเรื่องของ busy work ออกได้ชัดเจน